สวัสดีทุกค
เย
นกลับมาพบกั้บบอสซัมอีกแล้ว วันนี้ได้เลิกตำนานต่อจากน้องเน็ก
น้องสาวเขา comeback แล้ววันนี้ วันนี้เราจะมา reaction aespa นั่นเองนะจ๊ะ
นั่นเองจ้า กับมินิอัลบั้มแรก
ซึ่งรอบนี้มากับ
ใช่ไหม
ใช่ แบบจัดใหญ่ วันนี้ aespa comeback กับ First Mini Album เนาะ มากับเพลง title ที่ชื่อว่า Savage นั่นเองนะจ๊ะ
ในที่สุดอัลบั้มแรกก็คลอดแล้ว
เออ รอคอยมานานแสนนาน
หลังจากที่เป็นไวรัลกันทั่วโลก ทั่วเกาหลี
ทุกคนต้องเต้นได้กับ Next Level เรียกว่าไปที่ไหนก็ต้องเจอเพลงนี้เออ
เอ อ คือมันขึ้นมาจึ้งก็คือเต้นเลย
ยอดถล่มทลายต่างๆนะจ๊ะเพลงนี้นะจ๊ะเพลงนี้ก็คงจะไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
จริง อ่ะเราไปฟังกันเลยดีกว่าไหม
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยจ้า เอ
โอ้ยเอ้ยนั่นแม่นางงูหนึ่ง
อ Black Mamba หนึ่ง
Oh my gosh, don't you know I'm a savage?
Oh my gosh
I'm a killer, 널
Savage
โอ
깰
เออเปิดมาก็
้
아 직도 가리고 환각을 펼친 너 fella,
คือเอาเลย สวยมากคาริ
we
อือ
น่า
holla.
หือ
두렵지 않아 no no he
สวยคาริน่าสวยมาก
เออ เอ
อ่ะเอ
อนาง
ไอหนึ่ง
เอ ไอ หนึ่ง
Fake on me. 준 비가 안 된 무대로 몰아넣어 fake on me.
อู้
Got everybody mock up to me. 수치를 느끼게 멘탈 을 흔들어 놔.
อือหือ
싸늘한 관중 무너져 I 더는 못 참아 say no.
จีเซลแรปดีมาก
두고 봐 난 좀 savage. 너의 dirty한 play 더
อือ
โอ
는 두 고 볼
หือ
้
수 없 어.
อู้
나를 무너뜨리고 싶 은 내 환각들이 점점 너를 구
ดีนะพี่ฮุกดีนะ
รวยมาค่ะรวยมาค่ะ
축 할 이유 가 돼. 널 부셔 깨줄게.
อือหือ
โอ้
อู้
널 짓밟아줄
ฉันชอบอีโมจิอ้วกข้างหลัง
กระทุบไปสิคะ
อู้
Get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더
โอเค
Get me, get me now. Get me, get me now.
โอ้ เวอร์
이제 내 가 너를 잡아 now.
Gimme gimme now
I'm a savage. Give me, give me now.
I'm a savage
Give me, give me now. 너의 말이 보여 네 약점 알고리즘. Give me, give me now. Give me, give me now.
เซ็ตสวยมากเลยอะ
날 싱 방해 말고 꺼져 savage. Mm, everybody look at me. 익숙하잖 니.
อืม
양보해 참아야만 돼 어른스럽게. I'm locked up in the glass.
บีทหนักเหมือนกันนะ
난 놀고 싶은데 너무 끔찍한 기대. 그런 환각들 은 나를 가 둬놔.
เออ
I'm going 광야로 gaming.
เออ
물리적 요면 이 간지 엠아이로 부터 멀어지게 만든 회심찬 내 trick.
โอ้ยสวยมากภายในชมพูคาริน่า
We gon' 광야로 gaming.
อู้สวยมาก
베어버려 내 빛을
โอ้ย
내게 인정사정 볼 것 없는 punch.
เอ็ม วี จีเซลเหรอคะ
ชอบชอบท่อนนี้มากเลยอ่ะ นิ่งๆดีมาก ดีมากเลย
โอ้
วิตัดสองสีนะ
ตาสองสีหนึ่ง
เสียงวินเทอร์แบบ
เออ
โอ้
โอ้นาง aespa ก็เต้นนะ
เออ
อ่ะเต้นแค่นั้นแหละเออ
พี่สาวเข้ามาเต้นนะ แต่ว่าเปลี่ยนชุดหน่อยไหม
เออจริงอัปเกรดหน่อยไหม
เออน่ามี blocking นะ
อย่าบังค่ะอย่าบัง เออก็มีเปลี่ยนบอกนะ
โอ้
ว้าย
โอ้นาบิส
นาบิสคอลลิ่งค่ะ
calling อุ้ยท่อนนี้ beat ดีนะ
อุ้ยท่อนนี้ดีนะ
เออท่อนนี้หวานจังอะ
จริง
อุ้ยท่อนนี้ดีมากท่อนนี้ดีมาก
โอ้ โอ้
อุ้ยมีแอนิเมชันด้วย
แอนิเมชันที่สวยกว่า เอ ไอ อีก
โอ้โอ้ โอ้เบรกแดนหนึ่ง
โอ้ชโอ้ช
เอ้ยเอ้ย ฉันชอบขนกุยกรายมาก
เอาอีกค่ะนิ่งๆค่ะ
ไฮโน
ฉันปวดหัว ไปนิ่งสิคะ นิ่งเสร็จแล้วก็ไฮโน้ตหนึ่ง
อู้ นิ่งโอ้นิ่งดีมากโอ้ คนลุกคนลุกคนลุก ว้าว สังเกตความหมุนของโลโก้ สังเกตเกตเสียงโลโก้ เอส เอ็ม มากกว่า
เหมือนฉันฟังหลายเพลงผสมกันมาก
พยายามมีหลายสิ่งอยู่ในหนึ่งหนึ่งเพลงนะ ในสี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ย
เออคือฉันงงไปหมด
อ่ะแต่เหนือสิ่งอื่นใด
ก็คือมีหลายคอนเซปต์ด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่หลายเพลง
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราไม่มีแค่ เอ็ม วี เรามีที่เป็นแบบว่า
อ่ะ
performance หนึ่ง ที่ซึ่งเพิ่งปล่อยมาด้วย
จริง
เพราะฉะนั้นเราก็จะมา reaction กันด้วยนะจ๊ะ
ไปเลยค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยจ้า Savage ฉันชอบ
Oh my gosh, don't you know I'm a
Oh my god
อ่ะเสียงวินเทอร์เหรอตอนแรกนึกว่าเสียงคาริน่า
savage? I'm a killer, 널 깰 아직도 가리고 환각을 펼친 no fella, we holla.
เออ รอบนี้มาแบบเท่ๆนะ
두렵 지 않아 no 너 희투하 러
เอาจริง
เออ
날 믿어 너리 fake on me. 준비가 안 된 무대로 몰아넣어 fake on me. Got everybody mock up to me. 수치를 느끼게 멘탈을 흔들어 놔. 싸늘한 관중 무너져 I 더는 못 참아 say no.
เอ้ย ท่อนนี้ดีมาก บอกเลยว่าชอบมาก
ท่อนนี้เลิศเนาะ
เออ ดูนิ่งๆซะก่อนเมื่อกี้ ก็เลื่อยไปเลยสิคะ อืมฉันเกลียดท่านะ เอ้ย แต่ท่านี้เท่นะ Savage แต่หน้าสวยมาก เหมือนไม่ใช่คนเลยอ่ะ อืม เสียงแบบอืมเมื่อกี้แบบนึกว่าแบบเสียงสั่งเคาะ อุ้ยเมื่อกี้ดีมากเมื่อกี้ดี
เป็นจริตค่ะ
กวางยานหนึ่ง เออ
ท่อนนี้เลิศมากอะ
เป็น pre-hook แบบ เอส เอ็ม อะ
โอ้
I'm not savage
Get me, get me now, get me, get me
Anti drop หนึ่ง
지금 나를 잡아 아님 난 더 savage.
ทำไงอ่ะ นี่เหรอ
ไม่รู้
อืม
มันเพลงยาวมากเลยอะถูกปะ
ท่อนเนี้ยดีมากเลย เอาจริง มันเป็นอีกเพลงหนึ่งเลยอะเพลงเนี้ย แต่แต่โชว์
เออ
power ก็แบบสุดเลยนะ เออ
เออกลับไปเอง
เอาเลย เอาเลย
เออเอา
Get me now.
หลอนหูเหมือนกันนะ เอาจริง
เออ มีกิมมิกิมมิเนี่ย แต่เพลงนี้ vocal เยอะนะแบบ
จริง
high note แบบเยอะอะ บีทเอยอะไรเอย
ฉันชอบตอนจบมาก อุ๊ย อะไรอ่ะ
เออ
เป็นหนังซามูไรเหรอ
เออ เอาอะไร
อะไรอ่ะ เหมือน spoil อะไรสักอย่างเลย ก็จับดาบไปเลยสิ ยังไงดี เอาเรื่องอะไรเอาเรื่องอะไรก่อนดี
ยังไง
เอาเรื่องเพลงเอาเรื่องเพลงก่อนละกัน
ฉันเหนื่อย
ตัวหลักของเรา
เอาเรื่องเพลงก่อนที่เป็นไฮไลท์ไฮใจ
อือหือ คือรู้สึกว่ารอบเนี้ยเพลงมาแบบมีความเท่ขึ้น
แต่จริงๆรู้สึกมีความผสมผสานแหละ
มีความขรึมขรึม มีความแบบ เราไม่รู้ว่ามันเรียกแนวอะไรแบบ มันก็คล้ายๆดูจะเป็นฮิปฮอปเหมือนกันนะ ช่วงแรกๆ แต่จริงท่อนฮุกก็ติดหูนะ เอาจริง Gimme Gimme Now
ติด หู มัน หลอนหูอ่ะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าต้องอาจจะต้องไปฟังหลายๆรอบ
อืม แต่เราชอบท่อน pre-hook นะ คือแบบ pre-hook ดีมาก
เนาะเออ
pre-hook และท่อน bridge
เนี่ยชอบ pre-hook เลิศ
เหมือนคนละเพลงอะ แต่เราชอบนะมันมีความหวานความเอยเออ
เหมือนเป็นสวิชไปเพลงหวาน
ดีมาก คือตอนนั้นคือแบบเมโลดี้ดีมาก แล้วคือแบบโชว์ vocal กันสุดเลย
อืม
เพลงโชว์ vocal เยอะนะเอาจริง
เป็นเพลงที่แบบโชว์ vocal
จริง คือ high note กันแบบ
ที่เป็นเพลงที่โชว์ครบเลย
จริง ยิ่งตอนจบที่หนิงคือแบบโหนขึ้นไปข้างบนก็คือแบบแล้วก็จบแบบ
เออ วีดหนึ่ง
what คือดีมาก ตอนแรกอะคาดหวังว่าแบบจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมแบบว่า อุ๊ย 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 อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเพลงก่อนคือแบบค่อนข้างตกใจในการเปลี่ยนแต่ละท่อนแต่ละท่อนที่มันแบบแบบว่า
เยอะ
เออ ถ้าเพลงนี้ก็มีแต่ว่ามันก็ไม่
แต่มันก็ยังพอพอกลืนกันนะ
เออมันก็ยัง smooth ได้ คือมันก็ไม่ได้ตกใจมาก อ่ะ เรื่อง เอ็ม วี บ้างเป็นไง ฉันชอบ ฉันชอบเซตสีเขียวนะ ที่เป็นแบบว่าวงกลมวงกลม เหมือนประตู
อืม
อะไรสักอย่าง คือ เอ็ม วี aespa มันก็จะ future หน่อยเนาะ
ฟิวเจอร์
เออ ความแบบ
เออแต่รู้สึกว่าชอบ
ต่างดาว
next next level มากกว่า
ในแง่ของ
ในของ เอ็ม วี ในแง่ของ ซี จี อันนี้รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่
แต่สำหรับเราที่ว้าวคือ Black Mamba นะ
หรือว่ามัน
เอ็ม วี นี้เขามีแบบ
เออแต่อันนี้มันมีแอนิเมชันไง
อัน ใช่แอนิเมชันอนิเมะใจ มีพี่สาวนางวิสอีกแล้วรอบนี้
เออ
แต่รอบนี้สวยนะมาสวยนะ
ก็คือมี ทรีดี
อันนี้พี่สาวนางวิสสวยนะ
เออสวยมีความน่ารัก
เออ มีความแบบ visual อะ เอ อี ก็คือไม่ยอมเปลี่ยนชุด
เอ อีก็คือไม่อัปเกรดเลย
แต่รอบนี้นางไม่ได้มาแค่แบบแป๊บเดียวนะนางนางมาเป็นสี่คนแบบมาเต้นด้วยกันเลยนะ มา blocking หนึ่งลายแปดหนึ่งเออ
เออลายแปดไง จริง หารแปดจาก aespa หารแปด
ไม่ธรรมดา อาเรามาวิเคราะห์ เอ็ม วี สักหน่อย เพราะว่าดูเหมือนจะมีสตอรง story อะไรซ่อนอยู่ แต่ซึ่งก็ดูไม่ค่อยออกตอนนี้
มีความแบบ
งูงูปลาปลาเหมือนเรื่องเรื่องมันจะเริ่มมาตอนที่แบบพี่สาวนาวิสกำลังมาเหมือนมารับ
คนงู อืม
ไปที่ไหนสักที่หรือเปล่าเขาเหมือนจะมีเห็นมีการวับไปที่ไหนสักที่ไปกวางยาหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ aespa อยู่กวางยา
เหมือนน่าจะอยู่อยู่ในอยู่ในตัวงูหรือเปล่า
คือจะมันมีฉากเซตที่มันแบบมืดๆอะแล้วมันจะมีแบบเหมือนเป็นลูกตา
เออ
something อันนั้นเหมือนเหมือนเป็นตางูหรือเปล่า
เออมันน่าจะเป็นตางู
เขาแต่แต่เซตก็คือแต่เซตก็คือเหมือนจะเห็นซากงูคือแบบเต็มเกลื่อนนะ
แต่ เอ็ม วี มันสลับแบบงงอะแบบตาลายอะ
ก็ประมาณนี้
ต่อไปมาในเรื่องท่าเต้นมีกิมมิคท่อนฮุก
อือฮึมีอะไรอะไรถ้าเต้นแอบ
gimme gimme ที่เป็นท่อนจำท่อนกิมมิค
แอบซึ่งเหมือนจะง่ายแต่มันก็ดูทำยากนะ
ยากแหละ
มันต้องมันต้องมีการใช้ขาใช้เอยอะไรอยู่เออ
ดูทรง เออ เยอะอยู่นะ
ก็น่าสนใจ
แล้วมันมีท่อนอันเนี้ยเก๋อะน่าจะเอาไปต่อตลาด TikTok ท่อนอะไรสักอย่างที่เขารู้สึกมีความเก๋
มีคน
น่าจะ
เล่นหน้าเล่นตา
เออ
เออ
น่าจะเหมาะกับคัดลง TikTok เป็น challenge
เอาไป อ่าเป็นทำ challenge เออน่าสนใจน่าสนใจอ่ะสุดท้ายเรื่อง
อ่า
costume
ในบรรดาทั้งหมดเนี่ย รู้สึกว่า costume เป็นสิ่งที่เฉยที่สุดเพราะเพลง
อือฮึ
เอ็ม วี อะไรมันดูแบบ future ไง แต่ costume รู้สึกว่ายังไม่ future เท่าไหร่
แต่แต่เราชอบชุดที่เป็นสีขาวๆครีมครีมนะก็จริงๆก็แอบดีอยู่นะคือถ้าถ้าจะเอาแบบ future จริงๆก็คงจะเป็นชุดชุดเซ็ตดำๆอะเซ็ตมืดๆอะอันนั้นก็ดูจะเข้ากว่าชุด aespa ก็จะคงจะมีความแบบดู unreal อะดูนอกโลกอะก็เป็นสไตล์สไตล์นั้นแหละภาพรวมเป็นยังไงบ้างจ้าสำหรับ comeback นี้
ภาพรวม
ภาพรวม
ภาพ <laughs> ภาพรวมของ She Savage ก็โอเค ตามฉบับเพลงของ aespa ที่มันจะมีความล้ำความยาก อาจจะต้องฟังสักสามสิบรอบ
แต่รู้สึกว่าเพลงนี้ฟังฟังย่อยง่ายอยู่นะ
เออฟัง กว่า next level
กว่า Next Level เออไม่ปวดหูเท่า Next Level
ใช่ตอนแรกที่ฟัง next level ก็คือ
อ๋ออย่างเงี้ยแหละ
จริง
คือแอบงงๆแต่เพลงนี้ก็คือแบบเออมันยังเออได้
เออ ก็คือมันเป็น magic ของ เอส เอ็ม
เป็นแผนของชีที่ชอบทำให้งง
แผนปั่นวิว
ให้งงแล้วกลับมาฟังซ้ำซึ่งชาร์ตอะไรเขาก็คือแบบพุ่งนะเอาจริงปีนี้คือตอนนี้คือก็คือขึ้น
ปัง เออ
ขึ้นไปอยู่ยอดนู่นแล้ว
เบอร์หนึ่ง gen สี่ทุกคนเออ
เรียกว่ามาแรงมาแรงแบบไม่หยุดเลย
มากมากก็คือยอด
คือ
pre อัลบั้มก็คือสี่แสนไหม
ใช่ ใช่ค่อยๆโตขึ้นแบบ
สี่แสนห้าแสนแล้วแหละ
ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับ aespa ส่วนตัวเราอะไปฟังเพลงในอัลบั้มมาแล้วทั้งหมด
อืม
ยกเว้นเพลงนี้ก็คือส่วนใหญ่อะเพลงที่ในอัลบั้มมันก็ก็ยังจะมีความที่แบบว่า aespa เข้าใจปะยังมีความแบบดนตรีล้ำๆมีความอะไรอะไรหน่อยๆตามสไตล์ เอส เอ็ม อ่ะเออแต่ก็ยังมีเพลงที่ยังเบาๆอยู่ก็มีซึ่งนั่นก็คือเพลงโปรดของเรานั่นคือเพลง
อืม
Lucid Dream ทุกคนเราชอบเพลง Lucid Dream มาก taste มากเพลงนั้นดีมากจริงๆอยากให้ไปฟัง
อ่ะ จบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับมินิอัลบั้มแรกของน้อง aespa ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe กับเราด้วยนะจ๊ะ
ตอนนี้พวกเราสองคนก็ต้องลากันไปก่อนนะจ๊ะอันยอง
อันยอง